สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาเข้ามาสู่ ช่อง Jao Mod Noi นะฮะวันนี้ผมจะพามาดู การเอามดเข้ารังใหม่นะฮะที่ทำเองจากตู้กระจกนะครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังได้ทำการทา แป้งเด็กผสมแอลกอฮอล์ครับ ก็ทุกคนก็ต้องทารอบๆเลยฮะเพื่อให้น้องมดไม่สามารถไต่และปีนหนีได้นะครับท่านครับ ก็ต้องดูกันยาวไปครับวิธีการทำฮะเสร็จแล้วก็รอบๆเลยฮะก็ต้องปล่อยเวลาให้มันแห้งสักหน่อยนะครับเพื่อให้ไม่เกิดปัญหาเนาะ ส่วนนี่คือพระเอกของเราครับคือเจ้ามดตะลานนิโคบะนะฮะ ได้ทำการซื้อมาไว้ครับ น้องน่าจะ มีมดงานราวๆสักเกือบ สองถึงสามร้อย ตัวครับรังน้องใหญ่มากพอตัวครับ ผมก็เลยได้ทำการสร้างรังทำรังขึ้นมาเองครับตอนนี้เรากำลังจะปล่อยน้องครับน้องก็กำลังมึนงงอยู่เพราะว่าน้องไม่เคยเจอแสงไฟ ทุกคนสังเกตไหมครับ ว่า น้องเริ่มเอาไข่มาวางไว้ข้างนอกแล้วครับมดงานเยอะจัดครับจนน้องต้องขนไข่ออกมาไว้ข้างนอกครับ ส่วนการให้ความชื้นและอุณหภูมิล่ะครับ ก็อุณหภูมิบ้านธรรมดาเลยครับผมก็ใช้เป็นลังปิดแทนเอาเนาะ แล้วก็ ส่วนการให้น้ำครับทุกคนเห็นฝาสีขาวๆที่อยู่ข้างขวาข้างบนไหมครับนั่นแหละครับคือการเอาน้ำลงไปครับ เพื่อความชื้นในรังครับ การเซตรังแบบนี้นะฮะต้องระวังบ้างเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่า กลัว นี่แหละครับทุกคนเห็นไหมนี่แหละครับน้องคือเยอะเยอะเกินไปครับจนน้องต้องขนไข่มาไว้ข้างนอกครับนี่คือนางพญาน้องครับตัวเล็กนิดเดียวนะทุกคนแต่ดูไข่สิครับเต็มไปหมดเลยทุกคน เยอะมาก แล้วก็ต้องดูแล้วเราก็ต้องเช็คไปด้วยครับ ผมกลัวที่สุดคือกลัวรังนี้จะไม่รอดเพราะรังนี้ก็คือเป็นรังที่ลูกรักของผมเลยครับลูกรักทุกตัวเลย บอกตรงครับ ผมจะมีคลิปเต็มในการสอนทำ YouTube อยู่นะครับในการสร้างรังมดเทียมขึ้นมาเองนะครับจากอิฐมวลเบาเนาะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้แล้วกันนะครับส่วน ช่องนี้ผมก็ มั่วตัวเตี้ยตัวเตี้ยของผมไปเรื่อยๆแหละครับ จะทำอะไรก็ผมก็ตกแต่งด้วยอันนี้ต้นไม้จริงนะครับสามต้นนะฮะต้นไม้จริงแล้วก็ อันนี้ก็ต้นไม้จริงเหมือนกันครับ ให้น้ำหวานนี่ก็ต้นไม้ปลอมเพื่อตกแต่งความสวยงามนะครับทุกคน ไล่ดูไปฮะ เบื่อก็อย่ากดคลิปทิ้งนะหาดูไปเรื่อยนี่ครับน้องกำลังมึนงงอยู่เลยว่าเฮ้ย กูได้เจอพื้นที่ใหม่แล้วอะไรประมาณนี้ครับ มันต้องมามันต้องมาเขาน้องกำลังสำรวจฮะ ไปแล้วครับไปแล้วครับ